สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำและก็ จะมาชี้จุดตายของเหรียญที่รับซื้อให้ราคาแพงนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับมีมูลค่าสูงถึง สามหมื่น บาทนะครับจึง ใครขออนุญาตนะครับให้เพื่อนๆนักสะสมนั้น ตั้งใจนะครับเรียนรู้พร้อมกับฟังการบรรยาย จากทางผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีในสิ่งที่เราบรรยายในคลิปวิดีโอนี้เรายินดีรับซื้อทั้งหมดนะครับ ในส่วนของเหรียญสองเหรียญสองรุ่นนี้นะครับสิ่งที่ท่านต้องเรียนรู้และจดจำนะครับให้ทุกคนนั้นตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ยืนยันนะครับ Siam Channel ของเรานะครับมีการรับซื้อเหรียญและก็ นะครับมีการประเมินราคาเหรียญนั้นโดยไม่ต้องผ่านการทำใบรับรองหรือใบยืนยันอะไรต่างๆ ขอแค่ทุกท่านมีในสิ่งที่ทางเราอธิบายและก็ชี้จุดสำคัญให้ดูนะครับในส่วนของเหรียญมีราคานะครับท่านก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี และก็พร้อมกับนะฮะส่งภาพคมๆมาประเมินราคากับทางช่องของเราได้เลยเราประเมินราคาตามราคาสากลนะครับตามสภาพตาม ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเอาหลักสากลเข้าเป็นที่ตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆมั่นใจได้นะครับติดตาม Siam Channel แล้วและคุณจะไม่ผิดหวังถ้าคุณมีคุณก็ได้ตังค์นะครับเอาง่ายๆถ้าเพื่อนๆไม่มีก็นะครับขอความกรุณานะครับเรียนรู้ไปพร้อมๆกันและแชร์คลิปออกไปเพื่อนะครับบอกกับนักสะสมด้วยนะครับว่า Siam Channel เป็นช่องที่เชื่อถือได้นั่นเองไม่ต้องทำใบรับรองใดๆนะครับ มาในส่วนของข้อมูลของเหรียญแรกกันนะครับที่ทางเราจะแนะนำให้กับ เพื่อนๆนักสะสมได้ดูกันนะครับผมเชื่อว่าหลายคนนั้นก็นะครับอาจจะ ได้ยินข่าวหรือได้ดูข่าวเกี่ยวกับเหรียญนี้มานั้นมากมาย บางคนก็นะครับเห็นราคา เจ็ดแสน แปดแสน ห้าแสน ก็โปรดระวังด้วยนะครับราคาที่ Over Perfect นั้นอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับนะฮะและให้คุณหลอกให้คุณทำใบรับรองรับรองก็ได้นะครับวันนี้ผมจะให้ดูเหรียญที่หายากและก็มีราคาจริงแต่ไม่ได้ถึงขนาดว่า เจ็ดแปด แสนใดๆนะครับแต่ก็มีราคาแพงกว่าปกตินะครับเป็นราคาที่ทางเรารับซื้อด้วยนะครับมาดูในส่วนของข้อมูลของเหรียญนี้นะครับด้านหลังนั้นจะเป็นนะครับเรียกว่าตราแผ่นดินนะครับเป็นเหรียญรุ่นนี้มีข้อความว่ารัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยห้านะครับด้านล่าง บอกราคาก็คือหนึ่งบาทนั่นเอง ผมให้ข้อมูลแบบนี้สำหรับเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดิน ของในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นปีพศสองพันห้าร้อยห้านั้น มีจำนวนการผลิตสูงถึงแปดร้อยล้านเหรียญ เพราะฉะนั้นนะครับโอกาสที่จะไปแตะหลักพันหลักหมื่นเหรียญธรรมดานั้นหาง่ายๆนั้นเป็นไปไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีนะครับจุดนี้นะครับจุดเหมือนกับเหรียญที่ผมถืออยู่นี้ เอาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเหรียญนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแค่เพื่อนๆหมุนกลับมาแล้วปรากฏว่าเหรียญของเพื่อนๆนั้นมีก้อยอยู่สองด้านแบบนี้เอาแค่นี้เลยนะครับ ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนหมุนมาแล้วปรากฏว่ามีก้อยอยู่สองด้านแบบนี้ขายได้เลยนะครับนี่คือนะครับจุดตายที่ผมแนะนำให้กับเพื่อนๆลองดูนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีเหรียญนะครับอยู่ที่บ้านนะครับตราแผ่นดินลองพลิกดูอีกด้านนะครับถ้ามีก้อยสองด้านแบบนี้ขายได้เลยนะครับหรือบางเหรียญนั้นก็มีหัวหัวนะครับสองด้านนะครับก็ขายได้เลยนะครับนี่ถึงจะแพงนะครับแต่ถ้าเป็นแบบเหรียญข้างหนึ่งมีหัว อีกข้างหนึ่งมีก้อยนั้นไม่ได้แพงแต่ประการใดนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ระวังนิดนึงกันแล้วกันนะครับมาดูในส่วนของข้อมูลของเหรียญที่สองนะครับเหรียญนี้ก็นะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ทางเราอยากจะแนะนำเพื่อนๆมากๆถ้าใครมีสภาพแบบนี้นะครับฟังให้จบนะครับผมยินดีให้สูงสุด สามหมื่น บาทต่อเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับมาดูข้อมูลนะครับของเหรียญว่าทำไมถึงแพงเขาดูกันอย่างไรในรุ่นนี้ผมเชื่อว่าหลายคนนั้นอาจจะถือไว้ก็ได้นะครับแต่ไม่เคยสังเกตนะครับ ในส่วนของข้อมูลของเหรียญนี้นะครับก็ด้านหน้านั้นจะเป็น ภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเป็นรุ่นเก่ามากเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีข้อความกำกับอยู่ก็คือภูมิพลอดุลยเดชนะครับมีข้อความฝั่งขวาก็รัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญที่มีขอบเฟืองนะครับเป็นเหรียญที่มีขอบเฟืองดูสวยงามเหรียญรุ่นนี้ใหม่ๆแบบนี้ยังเยอะเลยนะครับพลิกหลังกลับมานะครับจุดไฮไลท์อยู่ด้านหลังนี่แหละนะครับ ไฮไลท์แพงไม่แพงนี่อยู่ด้านหลังนะครับเพื่อนๆจำให้ดีนะครับสิ่งที่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ในส่วนของด้านหลังก็เป็นตราแผ่นดินเหมือนกันกับกับเหรียญนี้แต่ว่านะครับจะมีข้อความเป็นตัวหนังสือกำกับอยู่ก็คือหนึ่งบาทนะครับด้านบนนั้นเขียนคำว่ารัฐบาลไทย นะครับด้านล่างนั้นบอกพศนะครับเป็นเหรียญตราแผ่นดินหนึ่งบาทเหมือนกันแต่คนละรุ่นกับรุ่นนี้นะครับในส่วนของเหรียญที่มีราคานะครับเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลตรงนี้นะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเหรียญที่นะครับเป็นหนึ่งบาทที่เป็นตัวหนังสือแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเหรียญรุ่นนี้นั้นนะครับ จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยนะครับผลิตออกมาจำนวนมาก แต่มีอีกปีหนึ่งที่ผลิตก่อนหน้านั้นน่าจะผลิตเพื่อเป็นตัวอย่าง แต่ไม่ได้เอาออกมาใช้แบบมากมายแต่มีเล็ดลอดแล้วก็หลุดออกมาในตลาดนักสะสม นะครับก็คือก่อนที่จะเป็นปี สองพันห้าร้อย นั้น เป็นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับทุกคนครับถ้าใครมีรุ่นนี้นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้และก็ด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นพศ สอง พันสี่ร้อย เก้าสิบสาม มีราคาแพงทันทีสำหรับเหรียญนี้นะครับส่วนปี สองพันห้าร้อย นั้นไม่ได้แพงอะไรนะครับถือว่ายังเยอะในตลาดมากก็ผลิตออกมาเหมือนกับ เหรียญปัจจุบันเรานี่แหละแต่ว่าตัวที่มีราคาแพงคือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับจำให้ดีนะเพื่อนๆนะรุ่นนี้นะครับแล้วก็ใครที่นะครับมีเหรียญนะครับด้านหน้าแบบนี้นะครับให้ท่านลองพลิกหลังดูอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดหลังเหรียญของคุณนะครับฟังให้ดีนะครับหลังเหรียญของคุณเนี่ยนะครับสมมติว่าด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับด้านหน้าแบบนี้เลยนะจำไว้จำด้านหน้าไว้เพื่อนๆจำไว้นะครับพอพลิกหลังกลับมาแล้วปรากฏว่าเหรียญของคุณเป็นตราแผ่นดินแบบนี้แต่เป็นพศสองพันห้าร้อยห้า อันนั้นเราก็รับซื้อเหมือนกัน นะครับ ถ้าด้านหลังเป็น สองพันห้าร้อยห้า นะครับด้านหน้าเป็นเป็น สองพันห้าร้อย แบบนี้นะครับ มีราคาแพงทันทีเราก็รับซื้อเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของเหรียญก้อยๆแบบนี้เราก็รับซื้อนะครับส่วนเหรียญนี้ก็นะครับจำไว้นะครับเรารับซื้อแค่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เท่านั้นนะครับนี่คือข้อมูลนะครับข้อมูลดีๆที่ทางเรานะครับ ให้กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับถือว่าเป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับและหาได้ยากข้อมูลนี้ต้องมีความรู้จริงๆและมีประสบการณ์จริงๆถึงจะได้มาและต้องเจอเคยเจอเหรียญจริงด้วยถึงจะรู้กันนะครับว่าเหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากใครพบเจอก็นะครับแอดไลน์ ไอ ดี ที่โชว์อยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับนี่คือช่องทางติดต่อ Siam Channel นะครับแอดไลน์ ไอ ดี มาและถ่ายภาพคมๆมาเลยเรายินดีประเมินราคาให้ฟรีซื้อขายยังไงซื้อไม่ซื้อขายไม่ขายยังไงเพื่อนๆมาตกลงกันกับราคาที่พึงพอใจนะครับเราสามารถพูดคุยกันได้นะครับในราคาที่รับซื้อถ้าไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการขออนุญาตอ่านอย่างเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ